ตอนนี้เราจะไปร้านอินเดียกันก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม บักพริกอยู่นี่ถูกเลยจ้ะ ไปซื้อเป็นถุงหน่อยๆ มันแพงเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้น้ำกะกำลังสิเข้าไปในเมืองเด้อจ้ะ แต่ว่ารถติดมากเลย รถติดมากๆ มื้อนี้สิพาเข้ามาเที่ยวในเมือง มาซื้อบักหุ่งเด้อจ้ะ น้ำสิมาซื้ออาหารให้แลมโบนำเด้อจ้ะ อาหารแลมโบเบิด ขนมอิหยังก็เบิด น้ำก็สิมาช้อปปิ้งนั่นล่ะ พามาช้อปปิ้ง พามาเที่ยวในเมืองเนาะจ้ะ ก็บ่ได้พามาโดนแล้วเนาะ ในเมืองก็ได้ ในเมืองก็บ่นี่ดอกจ้ะ มันก็เป็นตาย้านเนาะ ไปใดมาใดก็ต้องระวังโตอยู่เหมือนเดิม มันก็เป็นตาย้านเหมือนเดิมแหละ ถึงคนฉีดวัคซีนเยอะแล้วอิหยังแล้วก็เป็นตาย้านคือเก่าเด้อจ้ะ มีคนถามน้ำว่า น้องน้ำอยู่เมืองอะไร น้ำอยู่ลิงคอลแชร์เด้อจ้า อยู่เมืองลิงคอลแชร์เนาะ แต่ว่าน้ำบ่ได้อยู่ในเมืองเด้อจ้ะ น้ำอยู่บ้านนอก <laughs> อยู่นอกเมือง ขับรถก็ประมาณ 15 นาที 20 นาที แล้วแต่รถสิติดบ่ติดนะจ๊ะ ส่วนมื้อนี้รถติด ยังบ่ทันได้ฮอดไสเลย อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆ เวลาน้ำออกกำลังกายเมื่อยๆ เนาะจ้ะ น้ำสิรู้สึกแบบเผ็ดๆ แซ่บๆ อิหยังประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ดีแล้วแหละที่ว่าแบบบางคนเขาออกกำลังกายเนาะ เขาจะแบบว่าอยากกินโดนัท อยากกินน้ำตาล อยากกินอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่สำหรับน้ำแล้ว น้ำอยากกินอิหยังแบบแซ่บๆ เผ็ดๆ อิหยังประมาณเนี้ย คือสิมีแฮง มีแฮง มีแฮง มีกำลังใจในการออกกำลังกายเนาะจ้ะ โอเคพี่น้องจ๋า ตอนนี้รถติดมากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ใจกลางเมืองนะคะท่านผู้ชม ของลิงคอล์นเนาะ ข้างหน้าจะเป็นโรงแรมนะจ๊ะ เป็นโรงแรม แล้วก็โรงแรม แล้วก็มีผับเนาะ ผับนี่ก็สีขาวๆ นี่แหละจ้ะ แต่ว่าตึกนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลย ตอนนี้จะเป็นป่าคอนกรีตแล้ว ตึกเขาสร้างมาให้นักศึกษาอยู่บ้าง อิหยังบ้างเนาะจ้ะ เพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นเหมือนมหาลัยอย่างประมาณนี้นะ เมื่อก่อนตึกบ่ค่อยเยอะประมาณนี้ดอกจ้ะ บ่ค่อยเยอะเท่านี้ดอก หลังๆ นี่ น้ำว่าตึกใหญ่ๆ โผล่ขึ้นมาเต็มเลย ลิงคอล์นนี่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากเลยเด้อจ้ะ ใหญ่มากๆ เลยเนาะ พวกตึกนี่เห็นบ่จ้ะ เขายังสร้างบ่เสร็จเลย เป็นตึกที่เขาสร้างมาใหม่ อันนี้ใหม่เบิดเลยเด้อจ้ะ ที่อยู่ข้างหน้าเฮานี่ ขึ้นมาใหม่จนสิกลายเป็นป่าคอนกรีตเบิดแล้ว ตอนนี้เราจะไปร้านอินเดียกันก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าไปร้านซื้ออาหารเราก็จะได้ออกไปทางเส้นพุ้นเลย ตอนนี้เราก็มาร้านอินเดียก่อน มาซื้อมะละกอ มะละกอ มะละกอ <laughs> อยู่เมืองนอกได้กินอาหารอีสานนี่ รู้สึกอุ่นท้อง <laughs> อุ่นท้องแล้วก็อิ่มท้องด้วย เราจอดรถนี่แหละ จอดรถใกล้ๆ สิได้ย่างไปทางพุ้นเลย
สวัสดีครับ วันนี้แอนโทนีมาช้อปปิ้งกับแม่ ไปซื้อบักหุ่งร้านอินเดียครับ ไปนำกันเลยครับ ตัดผมแล้วนะครับ โอ้โหโหสวยไหม
สวยไหม หล่อไหมครับ
หล่อไหมครับ Ready? Let's go.
ร้านอินเดียร้านนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำเคยพามาแล้วเด้อจ้ะ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีของสดเยอะบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า มันหน่วยอิหยังนี่ บักทันหรืออิหยังบ่รู้จ้ะ บักพร้าวก็มีเด้อจ้ะ พร้าว อันนี้ขนุน ขนุนก็มี อ๋อ บักเขียบเขาเอามาให้ใหม่ หน่วยอย่างใหญ่แหม บักหุ่งก็มีเด้อจ้ะ เอ้ย บักหุ่งพะนะ <laughs> บักม่วงก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด แต่แซ่บแท้ ขายเป็นกิโลเหรอมั้งนี่ ซื้อบักพริกเด้อจ้ะ พริกแดง Put more. Yeah. Loads. บักพริกอยู่นี่ถูกเด้อจ้ะ ไปซื้อเป็นถุงน้อยๆ มันแพงเนาะ แอนโทนีซื้อน้ำ
Let me try this one.
แอนโทนีซื้อพริก ซอสพริก
Blackout.
นี่เลยจ้ะพี่น้องร้านนี้แหละที่นำมาซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะถุงละ8ปอนด์99กับถุงละ9ปอนด์ละตัวใหญ่อยู่นะใช้ได้เลยแหละ
Now we're finished from the Indian, we're gonna go get Lambo's food now from the pet shop, dry dog food. So let's go. Okay, gonna try this drink now that we brought. So with lychee, lychee,
ลิ้นจี่
lychee, <laughs> with seeds in it. I've never tried it before. First time. Oh, try not to spill it.
Got bits in it.
Yeah. อร่อย
อร่อย
<laughs> แซ่บเวอร์ Hang on, my catchphrase. <laughs>
You can't say แซ่บเวอร์ to water.
What? Some <laughs> delicious.
ชื่นใจ
<laughs> ชื่นใจ
เย็นชื่นใจ
Very good. So
How much you pay for? How much?
£1, I think. I'd say.
£1 44 now, 44.
What is that?
Yeah.
44
44
44 บาท And I'd rate it what, maybe 7 out of 10. Not the best, not too good.
เฮ็ดเป็นบ่เนาะผู้บ่าว This one.
ของโปรดเด็กๆทั้งนั้นเลย หูหมู หูหยัง Beef jerky นี่
Get some snacks. What is this? Meaty rolls. Is it? £8.99. So, yeah. Is it Lamber's favourite then?
They love it.
Oh, both of them. Okay. Meaty rolls. Get some dog biscuits now, I think. Go with quite a lot. <laughs> Both greedy. How many? Just a bit. Bit of everything. It's in the same bag, do you think?
Yeah.
Okay. โอ้ใหญ่มากมาก Two. What is this? Is that it?
จ๊ะเอ๋ท่านผู้ชม กลับมาแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้มืดมากเลยเพราะว่าไฟดับ อันเสียงฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มมา ไฟดับ โอ้ น้ำสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ แล้วน้ำก็สิไปพี่น้องจ๋า เพราะว่ามีท่านผู้ชมบางคนถามราคาของอิหยังประมาณนี้นะเนาะ น้ำก็จะปุ๊บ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 ไปเลยเนาะ อันส่วนราคาเดี๋ยวน้ำเอาขึ้นให้เด้อจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในใบเสร็จ อยู่ไสบุ พริกแดงเด้อจ้ะ ได้มาถุงนี้ น้ำก็จะเอามาแบบว่าอันมาปิดๆ ขวนออกแล้วก็เอาใส่อันช่องแข็งไว้เด้อจ้ะ เอาไว้กินเนาะ ได้บักหุ่งมาอันสองหน่วย มันเป็นมืดๆแหม แอนโทนีได้มาม่ามาแพ็คหนึ่ง กุ้งถุงละ 9 ปอนด์ 99 ไฟมาพอดี ไปเจอเชอร์รี่พอดี น้ำไปเจอเชอร์รี่พอดี น้ำก็เลยถาม เขาก็เลยว่า เอาบ่ ว่าซั่นว่า 10 ปอนด์ 10 ปอนด์ก็ 400 บาทเนาะ เชอร์รี่แหม หน่วยใหญ่ ก็บ่ถึงกับใหญ่แบบว่า ก็บ่ถึงกับใหญ่แบบใหญ่เวอร์นะ แต่ก็ลูกใหญ่อยู่นะ น้ำว่าเป็นกิโลน่ะ บ่รู้ว่า เนี่ย ได้มา เชอร์รี่ ถูกมาก 400 บาท ขนาดเราไปซื้อในร้านนะจ๊ะ แพ็คเล็กๆ ยังแบบว่า 3 ปอนด์ประมาณนี้นะ อันนี้ถูกนะ 10 ปอนด์ แล้วก็อยากจะซิมอยู่ อยากจะซิมอยู่ แต่ว่าต้องล้างก่อนเนาะ เราบ่รู้ว่าใครเก็บมา ได้บักเขียบมา <laughs> ไปพ้อบักเขียบหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่อยู่นะ หน่วยใหญ่อยู่ บักเขียบ บ่รู้กี่บาท เดี๋ยวเอาขึ้นให้ มะระ น้ำมักกิน <laughs> น้ำมักกินขมๆ ขมๆ นี่แซ่บ แล้วก็ได้อิหยังเขาเอิ้น เขาเอิ้นอิหยังฮะ dragon fruit ไหม อิหยังฮะ อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง เขาเอิ้นหน่วยอิหยังเนี่ย ท่านผู้ชม What is it called? โอ้ย จักหน่วยอิหยัง ได้มาสองหน่วย แล้วก็ได้บักพริกเขียวมา หน่วยส่ำนี่ล่ะ เพราะว่าบักพริกเขียวมันซื้อได้หลายร้านนะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำก็ได้อาหารมาให้หมาเนาะ ซื้อขนมมาให้หมา แล้วก็อาหารถุงหนึ่งจั่งซี้นะ โอเค พี่น้องจ๋า น้ำก็ไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้า พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า โชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แอนโทนี say bye bye.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย